ไหมถึงเมื่อแชมป์ยิงหนึ่งประตูต่อต่อครับเดนน้<า>ยิบตบปายิงสองประตูต่อสามครับเดือดสุดเซด็อฟโอ้ยหนึ่งประตูต่อตูนครับแมนเชสเตอร์ยูนไนเต็ดคือตายไหมมุมนี้อือหึสุดสวยครับเดี่ยวเดี่ยวเมสซี่อีฟุตบอลโมบายเดือดทุกนัดซับทุกแมตช์ ดูได้ที่ YouTube Channel เกมอะไรมาครับผมกับผมเกมอะไรต้องชนะนะครับต้อช,ชนะเลื่อนชั้นโอ้โหไม่ค่อยฟิตเลยวะ่ะสิบรีก็ได้ไหมแทนซอนสิบรีแทนซอนแล้วนาเป้าอ่บียาแล้วกันหรือจาเนมา่าดีว,วะเนมา่าก็ได้ไหมสิบรีเป็นนาตามครับเบียรลาไม่ฟิตใครได้คัมเบโซ โอเคเป็นกลางรับสามเลยนะผมอะเรนสวนครับสวีเดนกับกาญรี่เดี๋ยวเขามาแพดอะไรีนหึ่งสามสองครับคล้ายๆกันแหละแต่เขายืนห่างเป็นปีกไปเติมรูทเป็นมาลิทบอลเคียบังก่อนทำเบสโต้เซโลลิฟต์ทิเบลีทิเบลิไป เปลีปั่นเลยหนึ่งอุ้ยเซฟได้ครับเดอนาลุมา่าปุยโยโอเคผ่านละวผ่าล้ <S 2> <S 2> โอเคโอเคคาสิยาร์ตสองเซฟนะครับร บอลได t กลดบาฮึบฮฮโอเคไปได้เรเบรีโอ้โหส่งไม่ดีครับลิเบรี <The S 2> บิง <that> s <S ดีแล,<ะ>ล้วเนยมาเมื่อกี้เดลิ เปโลเปโลโอ้ยอะไรวะเบียดตู้ไม่ได้เปโลฝั่งนี้เม่ฟีดไม่ติดไม่ฟีดคืนคอนเดลล่าชาบีจิบลีโอ้โห It is reclaimed easily. Okay. as far as they're going to go. Oh, Liberia. Cambiasso spots it and intercepts. goals as yet. ฮึบโอเคไปดิเยนย์มาอีกทีได้ไหมฮึบไปลิเบอรีไปลิเบอรีครับลิเบอรีลิเบอรีปาดมาเมสซี่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเลีเ้ยวเนลเมสซี่นี่แหละรอจังหวะสวนเดีวยวครับโอ,โ,โอ้โหจิมเบาๆครับ Leonel that will surely go down as one of the easiest balls he could ever score. Yeah. it's ประตูแล้วครับ. finisher is a goal. It's how he built his reputation. Number 10. They have what they wanted. The first breakthrough. They still can't get carried away. They haven't been promoted just yet. อ้าวไปรออะไรวะ. <coughs> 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 okay. เอาจะพาละ. <coughs> <Okay. coughs> <coughs> โอเคเคลียเนย์มาถึงไหมไม่ถึงเนย์มาไปเลยขอเล่ามากเนย์มาวนลิปเปอลีเมสซี่นี่ว่ายิงไม่ได้อ้าวเขาเคลียร์ขึ้นมาบาเลยสิด้านข้างโอ้โห There will be one minute added. And time. here's the chance to counter. <laughs> okay. It's gone down now. Oh, uh, top of the line. We've had a look. We've had a look first half, both teams have had their moments. First in. And the break. 1 0. What have we learned from the first 45 minutes? Well, I think there's plenty to be pleased about with that first half display in terms of the score and overall approach. Hello. Tempo Boot Lugning. Already up and running for the second half. Well, 1 0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running. Yeah, hey. oh, ball. <laughs> hey, oh, opportunity um. to pull level. is behind this one. Loose. Get there? ไปเด <ไป S 2> ็กกองต้องแสดงแล้วกองว่าไปไม่ได้ว่ะดิบบรีดิบบรีนี <now. S 2> ่ชอบจ่ายติดนะ,ะดโอเคไมค่อนไปเมสซี่ไปดิกเออี่เลี้ยงไม่หาเขาอีก จะเลี้ยงลอดช่องแล้วเมืเ่อกี้ปุโยโยไม่ถึงอ้าวชิปารล้วชิปาแล้ว,ลวปุโยโยลาำเออเขาเล่น,น่ะ e ลามเดบลีต้องออกแล้วงไง Oh, that's well seen too. Hup. Ruffled a few feathers. He's a, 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 a sharp little ball here. Could have been dangerous, but it came to nothing. Alex Grimaldo. No, he's not getting past him there. <laughs> Hãy intercepted, cho kênh Ghiền Mì Gõ and so did he. hấp nhìn luôn đây, oh, well <coughs> ไม่สิโอ้ยโอ้ยโอโหนึกว่าไม่ถึงแล้วนะเนีมา <c oughs> เดี๋ยวละของจริงลงครับลียาฟิตก็กยากเอาลงนะสิโก้ซอน ต่อยคอปครับหญิงก็อยากเอาโตลงต่งตตอยคอปก็โหดมีซุปเปอร์ซับเปโลเปโลชาโอเคตอนไปฝั่งนู้นต่อยคอป โอ้โหยิงเองก็จบละขี้อยไรเยบิลโล่ซอนสปอร์ครับยิงซุปเปอร์ซับครับฮิตโต้สตอยคอสองประตูต่อศูนครับ โอ้ยสุดจัดเคนาทีที่90ครับเป็นน้ำสองมาดูต่อศูนย์แล้วจาเลื่อนชั้นเป็นที่เรียบร้อยขอมากฟันบอกปึ๊บอือหืมฝาครออีกแล้วอ่อ ยิ่งโอ้โหเ,เขาเลยนะแต่ล้ำหน้าเลยนอนมาซุปเปอร์ซับเราจะหมดเวลาพอดีครับโอเคเลื่อนชาเป็นทีมร้อยครับเลื่อนสู่ดิวิชั่นสี่เป็นทีเรบร้อยครับโอเกมังตึงๆไง <is> มันจะไปติดกันตรงกลางแน่นอยู่ตรงกลาง โอเคครับยังก็าฝากกดไลค์กดแชร์และกดซับสไคร์ด้วยนะครับ <Okay. S 1> สําหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ